เกิดเป็นคนไทย
สวัสดีค่ะ พวกเราเป็นตัวแทนห้องอนุบาล2/5และอนุบาล2/6วันนี้มานำเสนอสำนวนสุภาษิตคำว่าปิดหู ปิดตา ปิดปากค่ะ ปิดหูปิดตาปิดปากหมายถึงการรู้จักเลือกรับรู้สิ่งดีๆไม่สอดรู้สอดเห็นเรื่องที่ไม่จำเป็นและคิดก่อนพูดเพื่อให้ชีวิตสงบสุขและไม่รับเอาสิ่งเลวร้ายเข้ามาและไม่สร้างเรื่องเดือดร้อนให้ตนเองหรือผู้อื่น โดยมีที่มาจากปรัชญาลิงสามตัวและคำสอนของขงจื๊อไม่มองสิ่งที่ไม่ควรดูไม่ฟังสิ่งที่ไม่ควรฟังไม่ทำสิ่งที่ไม่ควรทำลิงปิดหูไม่ฟังเรื่องไร้สาระเรื่องนินทาหรือคำพูดที่สร้างความขุ่นเคืองใจฟังหูไว้หูใช้เหตุผลไตร่ตรองไม่เชื่อทุกอย่างที่ได้ยินปิดตาลิงไม่สอดรู้สอดเห็นเรื่องของคนอื่นไม่ตัดสินคนจากสิ่งที่เห็นเพียงผิวเผินเพราะภาพที่เห็นอาจไม่ใช่ความจริงทั้งหมดให้มองอย่างมีสติ
ลิงปิดปาก คิดก่อนพูด พูดแต่สิ่งที่เป็นประโยชน์ ไม่พูดจาหยาบคาย หรือสร้างความเดือดร้อนให้ผู้อื่น พูดน้อยแต่ได้ประโยชน์สูงสุด
การนำไปใช้ในชีวิตประจำวันเป็นการเตือนสติให เราไม่หมกมุ่นของสิ่งไม่ดีรอบรอบตัว โฟกัสที่ตัวเอง และใช้ชีวิตอย่างมีสติสุข วันนี้พวกเรามีสาระดีๆมาฝากเพียงเท่านี้นะคะ 1 2 3 โชคชัยขอบคุณค่ะ
โชคชัยขอบคุณค่ะโชคชัยขอบคุณครับเห็นไหมคะเป็นเรื่องใกล้ตัวที่สุดเองนะคะเห็นไหมคะเขามีสำนวนสุภาษิตเรื่องใกล้ตัวของเด็กๆทุกๆคนเลยค่ะปิดหู ปิดอะไรอีกลูกปิดตาปิดอะไรอีก เห็นไหมสิ่งไหนที่ไม่ควรพูดก็ไม่ต้องพูดใช่ไหมคะลูก ใช่ไม่ใช่ ใช่ไหมคะเป็นเรื่องใกล้ตัวของเด็กๆมากเลยสำหรับสำนวนสุภาษิตในวันนี้นะคะมีเรื่องให้สอนใจทุกๆวันเห็นไหมคะลูก คุณครูนะคะไม่ดุนะคะลูกถ้าเด็กๆไม่ซุกไม่สนใช่ไหมคะเด็กๆเป็นเด็กดีไหมคะ เป็นเด็กดีไหมคะลูกเป็นเด็กดีทุกคนเห็นไหมคะวันนี้โอ้โห สำนวนสุภาษิตนี้ใช้ได้ดีมากๆเลยค่ะวันนี้ไม่มีใครพูดเลยค่ะปิดปากสนิทเลยน่ารักทุกคนเลยค่ะปรบมือดังๆด้วยค่ะ เก่งทุกคนเลยค่ะวันนี้นะคะตัวแทนอนุบาล2/5และ2/6นะคะเป็นสุดท้ายนะคะระดับห้องสุดท้ายนะคะ2ห้องสุดท้ายสำหรับโครงการรักการอ่านของระดับอนุบาล2ในภาคเรียนที่2ปีการศึกษา 2568 ค่ะวันนี้หมดเวลาแล้วนะคะลูกเดี๋ยวมาขอบคุณพร้อมๆกันนะคะลูก ชัยขอบคุณครับโชคชัยขอบคุณขอบคุณค่ะขอเสียงปรบมือดังๆอีกครั้งค่ะ
ประเทศไทย